พระสมเด็จวัดระฆัง คือพระเครื่องราง รูปสมมุติพระพุทธเจ้า สร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร สูงประมาณ สี่ เซนติเมตร ส่วนประกอบสำคัญในการสร้างคือปูนเปลือกหอย ข้าวก้นบาท ผงวิเศษ ห้า ชนิด และน้ำมันตังอิ้ว สมเด็จวัดระฆัง จัดได้ว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง เป็นสุดยอดความปรารถนาของเหล่าบรรดาผู้นิยมพระเครื่องและนักสะสมทั้งหลาย เป็นของล้ำค่าชิ้นหนึ่งที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อสืบทอดพระศาสนาตามเยี่ยงโบราณกาลอย่างแท้จริง พระนางพญาหรือพระพิมพ์นางพญาพบอยู่ในพระเจดีย์และบริเวณวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก สร้างในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยา พระนางพญาเป็นพระดินเผาที่มีเนื้อหยาบที่สุดในบรรดาพระเนื้อดินชุดเบญจภาคี เนื้ออิฐสีแดงเหลือง เนื้อเขียว เนื้อดำ จุดเด่นของเนื้อพระนางพญาคือมวลดินประเภทเม็ดทรายที่แทรกปนอยู่ในเนื้อเป็นจำนวนมาก เรียกกันว่าเม็ดแร่ ขนาดสันฐานของเม็ดทรายจะต้องใกล้เคียงกันทั่วองค์พระ พระนางพญาถือเป็นราชินีแห่งพระเครื่องเลยทีเดียว พระรอดกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูน เชื่อกันว่าเรียกตามนามพระฤาษีผู้สร้าง คือพระฤาษีนารอด พระรอดคงเรียกตามนามพระพุทธรูปศิลาองค์ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารวัดมหาวัน ที่ชาวบ้านเรียกว่าแม่พระรอดหรือพระรอดหลวงที่พระนางจามเทวีอัญเชิญมาจากกรุงละโว พระรอดเป็นพระเนื้อดินเป็นพระพิมพ์ขนาดเล็กชื่อพระรอดนั้นมีข้อสันนิษฐานสามทางคือ หนึ่ง ออกเสียงตามผู้ที่สร้างขึ้นคือพระฤาษีนารอดซึ่งออกเสียงตามภาษามอญ สอง ผู้ที่สักการะบูชาและนำติดตัวไปยังที่ต่างๆสามารถรอดพ้นจากอันตรายเป็นอย่างดีจึงเรียกว่าพระรอด สาม เนื่องจากเป็นพระที่มีขนาดเล็กกว่าพิมพ์อื่นๆจึงได้ชื่อว่าพระรอดและเพี้ยนมาเป็นพระรอดจนถึงปัจจุบัน พระผงสุพรรณได้ปรากฏหลักฐานว่าขุดพบที่พระปรางองค์ใหญ่ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก โดยท่านพระยาสุนทรบุรีเจ้าเมืองสุพรรณ พระผงสุพรรณเป็นพระเครื่องสกุลสูงเปรียบได้ว่าเป็นพระชั้นกษัตริย์ของเมืองสุพรรณบุรี พุทธลักษณะเป็นพระสี่เหลี่ยมทรงชลูดจนดูเกือบจะเป็นสามเหลี่ยมตัดปลาย องค์พระนั่งปางมารวิชัยประทับบนฐานชั้นเดียวพระพักตร์แตกต่างกันออกไปตามพิมพ์ด้านหลังปรากฏลายนิ้วมือแบบตัดหวายทุกองค์เป็นศิลปะแบบอู่ทอง พระผงสุพรรณพิมพ์ที่นิยมในวงการมีอยู่สามพิมพ์ด้วยกันคือ หนึ่ง พิมพ์หน้าแก่ สอง พิมพ์หน้ากลาง สาม พิมพ์หน้าหนุ่ม พระกำแพงซุ้มกอหรือพระซุ้มกอกำแพงเพชรที่ได้ชื่อว่าพระซุ้มกอก็เพราะลักษณะขององค์พระที่โค้งมนคล้ายตัวกอไก่ พระกำแพงซุ้มกอหรือพระซุ้มกอนี้ได้รับอิทธิพลจากศิลปะแบบลังกาผสมกับศิลปะแบบสุโขทัยทำให้เป็นพระเครื่องที่สวยและสง่าสันนิษฐานว่าพระเครื่องสกุลนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระมหาธรรมราชาลิไทยกษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์สุโขทัยและได้สร้างขึ้นตอนที่พระองค์ทรงมียศเป็นเจ้าเมืองชากังราวซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของสุโขทัยเมื่อประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปีนั่นเอง พระกำแพงซุ้มกอจัดเป็นสุดยอดของพระเครื่องสกุลหนึ่งทั้งยังเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรและได้ถูกจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีที่สุดของพระเครื่องเมืองไทยอีกด้วย